กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็มีโอกาสเดินทางผ่านทางอำเภอกันทรลักษ์อีกครั้งหนึ่งครับผมเพื่อว่าจะไป ติดตามตัวเลขกับนาคน้อยครับซึ่งนาคน้อยเพิ่น มีโชคมีดวงครับเขาสามงวดที่ติดกันเลยครับอย่างงวดที่ผ่านมานี่อยู่ที่ศาลปู่เจกได้ทั้งล่างทั้งบนครับ แต่ว่าผ่านมาทางอำเภอกันทรลักษ์ก็เลยต้องแวะมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์เพราะว่าได้ยินข่าวว่าคุณยายพระภูมิเจ้าที่มาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์มาบอกตัวเลข เด็ดๆหรือบ่เด็ด ก็ลองไปฟังเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าได้เดินทางผ่านมาแล้วก่อนจะขึ้นไปหานาคน้อยเฮาก็ต้องแวะมาก่อนครับ ไปครับท่านผู้ชมไปฟังจากปากคุณยายสองเจ็ดศูนย์เลยว่าคุณยายพระภูมิเจ้าที่มาบอกตัวเลขตัวใดแน่ อาจจะตรงจิตตรงจิตตรงใจกับท่านผู้ชมก็เป็นไปได้เนาะฉะนั้นเฮาก็ลองไปติดตามกับคุณยายเลยครับไปครับท่านผู้ชมตอนนี้พอเที่ยงก็ยืนอยู่ใกล้ๆ หน้าบ้านของคุณยายนี่ครับ นี่ครับพอเที่ยงยืนอยู่หน้าบ้านของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้คุณยายสองเจ็ดศูนย์ก็พร้อมที่จะ บอกความฝันที่ว่าคุณยายพระภูมิเจ้าที่มาหาคุณยาย ให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วเนาะไปครับท่านผู้ชมเข้าไปถามจากปากคุณยายเลยว่าคุณยายพระภูมิเจ้าที่มาให้โชคให้ลาภหรือว่าเพิ่นมาหามาเว้าสู่กันฟังจังไดแน่กะลองไปถามจากปากคุณยายสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
อ่า บ่มาหาโดนละเด้ คุณยายก็ได้
แต่ก่อนขันเพิ่นว่าเพิ่นบ่มาเพิ่นก็คือบ่มาเนาะคุณยายเนาะ
คือบ่มา
คือบ่มาเลยแม่นบ่
อืม คือบ่มาแล้ว
เห็นบ่บางงวดที่ผ่านมาที่คุณยายบอกก็สุยไปได้ครับท่านผู้ชม
อืม สวย
สุยเพราะว่าเป็นหยังบอกคุณยายบอก
มาบัดใดก็บอกเลขบัดนั้นยังว่าสร้างเป็น
คุณยายบอกว่าเจ็ดสามห้ามันเพิ่นออกอู้คำว่าเจ็ดหนึ่งห้านี่ได้เฮอีกเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าบ่แม่นคุณยายพระภูมิเจ้าที่มาบอกครับเป็น
อืม เฉียด <laughs> เออ อืมบ่แม่น
เป็นพ่อกับแม่ของคุณยายแต่งวดนี้คุณยายบอกว่าคุณยายพระภูมิเจ้าที่มาเอง
อืม คุณยายมาเอง
หนูหนูได้ยินมาว่าคุณยายไปจุดธูปให้คุณยายมาบอกเลข
มา อืม
โอ้คุณยายไปหาคุณยายพระภูมิเจ้าที่บ่
ให้มาบอกแล้วอืม
เอาบอกให้ฟังแน่ว่า
มาบอก
ว่าจังไดแน่
อันกูไข้เพิ่นว่า กูบ่ได้มาหามึงเพิ่นว่า มาก็มาบอกเลขปั๊บโลดเดะ
โอ้แสดงว่าเสด็จโชคได้ลาภบ่จักงวดนี้เนาะ
อืม อืม ทั้งล่างทั้งบนพู้นเดะเพิ่น อืม
เพิ่นว่าจังไดแน่คุณยายเพิ่นว่าก่อนที่มาหาคุณยายเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหยังแน่ก็
ป่วยไปเที่ยวไปหาแต่หมอพู้น
เอา
ก็เลยบ่ได้มา
อยู่พุ่นก็มีหมอซะบ่อยู่พุ่น
มีพบ พบของเขา มีหมด
นี่คือกัน
อืม
อ๋อ
มี ก็มีหมอ มีหมอใหญ่คือกันติ อืม พบของเพิ่น
บอกว่าเพิ่น
ยายเที่ยวไปหาแต่หมอแล้วว่ะ
อ๋อ
บ่ได้มา อั่น ส่องหลานบ่ได้มาหาหลานเพิ่นว่า
ครับ
อืม
เพิ่นบ่ได้มาหาคุณยายโดน
บาด โดนแล้ว
โดนแล้วยังคะ
โดนแล้วเลาบ่สบาย
โอ้ตั้งตั้งแต่มื้อใดคุณยายบ่
โอ้โดนเตือบอยู่เลยเนาะคุณยายเนาะ
พู้นแต่แต่ อั่น นาคน้อยมาหาผม
เนาะแม่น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 แต่หนักน้อยมาหาพุ่น
อืม โดน อืมโดนว่ะนี่
ห่วย
นี่พวกมา
มันก็เป็นห่วยเพราะว่าเดือนแล้วมันก็แม่น
บ่ว่าดวน
มันก็สิเป็นประมาณ
เดือนแล้ว อืม
ว่าแม่นสิเป็นห้าหกวีคคุณบ่
ก่อนเปิดเทอม
อืมพูดแล้ว
เดือนกว่า
อืม
เนาะคุณยายเนาะ
อืมพูดว่านี่พวกพวกมาว่าไหว้พระนะนึกอันไปจังไดโอ้ยอยากฮู้ยายอยู่จังไดไปจังไดมาจังไดยายเพิ่นว่า
อ๋อคุณยายถามเพิ่น
อยากฮู้บาดนอนคอนสิแกล้งเพิ่นมาหาอยู่โอ้ยกูบ่สบายจังว่ากูบ่ได้มาหามึงบ่ได้มาหาลูกหาหลานเพิ่นว่า
<laughs> เนาะ
อืมว่ากูมากูกูเศร้าแล้วเพิ่นว่าไปไสมาไสได้ล่ะไปผู้เดียวกูก็ไปได้แล้วว่า
เออ ครับโหเพิ่นมาผู้เดียวเลยบ่
มาผู้เดียว
เอาผู้สามตาบ่มานำเลยที่เมื่อคืนนี่
บ่บ่เห็นผู้สามตาบ่เห็น
อ๋อ
<coughs> ยายมาเองอืมแข็งแรง
อ๋อ ครับ
อืมผู้น้อย
ผู้สามตานี้บ่ได้มาโดนเติบแล้วเนาะค่ะคุณยาย
ๆโดนล่ะ โดนล่ะบ่ได้มา
อืม โดน
อืมบาดแล้วมาผู้เดียวแต่แข็งแรงแม่แข็งแรงแล้วเศร้าป่วยเศร้าอันนี้ล่ะถึงกินยาอยู่ตลอดแล้ววะ
กินยาอยู่ตลอด
บ่สบายตานั่นย่างบ่ได้นอนอยู่กับที่
อืม แม่นอยู่ตามที่คุณยายเว้ามานี่คุณตาบ่ค่อยบ่ค่อยออกมาเนาะคุณยายเนาะ
บ่ บ่ค่อย แล้วย่างบ่ได้
ครับ
อืมอืม
อย่างนางน้อยมากงวดนั้นคือกันที่มาลงนั่นก็ว่าคุณตาก็มาบ่ได้คือกัน
คือกัน ลุก ลุกบ่ได้
ลุกบ่ได้ว่าซั่นท่านผู้ชม
อืมลุกบ่ได้วันนี้ยายแล้วมาคนเดียวเนาะซื้อลองเบิ่งหลานเพิ่นนะ
เอาเพิ่นว่าให้ซื้อลองเบิ่งบ่
ซื้อลองเบิ่ง
อื
ถือบ่ถือยายบ่ฮู้เด้ออันเลขมันลอยยายนั่งสมาธิอยู่เลขมันลอยมาหยุดอยู่ต่อหน้ายายแล้วว่า
ม อืมเพิ่นว่า
อืมหก <coughs> หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
อืมเลขล่างห้าเจ็ด
โอ้เพิ่นให้สามตัวเป็นตัวนี้
ให้ล่างพร้อมห้าเจ็ด
ให้ล่างพร้อม
อ้างวดนี้ว่าแต่มาก็ให้ล่าง
ล่างตัวไหนก็คุณยาย
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หกสี่เจ็ดล่างห้าเจ็ดโอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชม
อืม เบ้าคักอีหลี
จะเบิ่งมัน
คือว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าลอยตัวแดงจะคืงมาเรื่อยว่า
มา มาหยุดอยู่ทางหน้าเรานั่งสมาธิอยู่
อ๋อเพิ่นนั่งสมาธิอยู่
บ่ได้ไปเอาใส่เรานั่งหลับตาสมาธิ
ว้า
เพิ่นว่าให้ลองซื้อเบิ่ง
ลองซื้อมึง
ว่าคุณยายได้ยินว่าคุณยายไปจมน้ำเพิ่นบอกว่าบ่ค่อยมีเงินเนาะ
หลาน บ่ค่อยมีเงินอืมอืมลูกหลานบ่มีเงินดอกคันบอกนี่ก็จักมีสิกล้าเซ็นเขาคือบ่ยายเพิ่นว่านะคัน <coughs> คันมา
อันตัวตัวล่างเพิ่นให้ตัวใดนะคะคุณยาย
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดแต่ว่าตัวบนนี่ให้เป็นหก
หกสี่เจ็ด
สี่เจ็ดแล้วก็ตัดเลนเขาเลขปูเดชอุดมได้นี่
หก สี่เจ็ดก็ตัวเดียวกันนะสี่เจ็ด
ปูเดชให้เจ็ดสี่
อืม
เออก็เจอตัวเดียวก็กลับกันนั่นเอง
อ่า
แต่ว่าเลขเลขเขาคล้ายๆกันอยู่เนาะ
นอกคล้ายๆกัน
แม่นอยู่มีเจ็ด
บ่บ่หนีกัน
มีเจ็ดมีห้า
อืม
เออ
เออปูอำเภอเดชก็บอกว่าวิ่งวิ่งวิ่งสี่วิ่งห้า
วิ่งสี่วิ่งห้า
อืม
นี่ก็มีเจ็ดมีมีสี่มีห้าคือกัน
อืมคือกัน
โอ้
อืม
คือคือกัน
หัวโดนละคืออยู่เด้โดนละย้านอยู่
เนาะคุณยายเนาะ
ย้านอยู่อืมเพราะว่าเราบ่มาโดน
ก็บน ก็บนแน่เนาะห่างไปหลายงวดแล้วเนาะ
บ่แน่บ่แน่หางวดหลายงวดแล้ว
ซึ่งตามจริงนี่พอเที่ยงจะบอกให้ฟังครับท่านผู้ชม คุณยายพระพุ่มเจ้าทีคันคุณยายพระพุ่มเจ้าทีบ่มาคุณยายสองเจ็ดศูนย์ก็ว่าบ่มาอีหลีครับอย่างงวดที่บอกไปบรรพานมานี่หลังจากที่นาคน้อยมานั่งเอานั้น
อืมบ่มา
เพิ่นจะบ่ค่อยมาหากัน
บ่มา
ครับ
อืม
พอเที่ยงก็เที่ยวมาถามอยู่เรื่อยอยู่พอเที่ยงจะได้เที่ยวมาหาคุณยายก็มาถามว่าคุณยายพุ่มเจ้าทีมาหาบ่คันเพิ่นบ่มาก็คือว่าบ่มาอีหลีครับท่านผู้ชม
โดนแล้ว บ่มา อืม
แต่ว่ามื้อนี้มื้อคืนนี่เพิ่นมาครับเพิ่นมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์
อืม
แต่ว่า
มาก็มาบอกเลข
แต่ว่าก็อย่างที่ขอเน้นไว้ก็คือความฝัน ความฝันก็คือความฝัน
อืม
เอาแน่เอานอนบ่ได้
อืม
แมนครับท่านผู้ชม
อืม แม่น
ความฝันก็คือความฝันเนาะก็จริงบอกแต่ความเก่าล่ะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม อืม แม่น
ให้เบิ่งยังมีสติครับก็แค่เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางคุณยายก็บอกอยู่แล้วครับลองเอาไปซื้อเบิ่งแต่ว่า
อืม
ของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นี่ก็เคยเข่าอีดีครับท่านผู้ชมเนาะนานๆมาให้เนี่ยอาจจะเข่าเพราะว่าเพิ่นหายไปก็ช่วงประมาณ
โอ้ยหลายงวดแล้ว
หลายงวดเนาะคุณยายเนาะ
หลายงวดแล้ว
ประมาณห้าหกงวดเนาะ
อืมความมาแม่นอยู่
ครับ ก็ฟังกันโลดครับท่านผู้ชมเนาะพิจารณาเอาเองครับผมหกเจ็ดสี่ล่างห้าเจ็ดแม่นบอกคุณยาย
หกสี่เจ็ด
โอ้หกสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดล่างห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
มันสับสนกันกับเลขปูอำเภอเดชครับท่านผู้ชมเนาะว่าเที่ยงก็ได้หกสี่เจ็ดล่างห้าเจ็ดคุณยายไปว่าจังไหนเนี่ยเพิ่นคือจังมาหาคุณยาย
อืม อืม บ่อันบ่เห็นเพิ่นมาหลายนั่งอยู่ในบ่อนนั่นล่ะเพิ่นว่าโอ้ยายนี่ไหว้พระเนาะยายไปจั่งใดมาจั่งใดน้อลูกหลานอยากเห็นเด้
ครับ
จ่มว่าคือบ่มาหาหลานซุมื้อนี้เป็นจั่งใดโอ้ยเลาว่าเลามากูบ่ได้มาหามึงกูบ่สบายกูเที่ยวหาแต่หมอ
โอ
เลาว่า
้ เที่ยวไปหาแต่หมอ
อืม กูเซาติกูจั่งได้มาหามึง
อื ม
เลาว่าโอ้ยมาก็บอกเลขปั๊บโลดเอ้าแปลกเฒ่ายาย
ว่าได้ถามซ้ำเพิ่นบอกเลยแม่นบ่
บ่ บอกเลย
งวดนี้เพิ่นบอกเองเลยแม่นบ่คุณยายบ่ได้ถามได้หยังแม่นบ่
บอกเองบอกเองบ่ทันได้ถามซ้ำกูบ่ได้ไปเอาไสเพิ่นว่าเลยกูละนั่งสมาธิเลขมันลอยมาเพิ่นว่า
อืมเนาะ อืม
<coughs> สองตัวนั่นลอยมาก่อนเลาว่า
โอ้ห้าเจ็ดอันร้อยมาก่อน
ลอยมาก่อนบาดสามตัวจั่งลอยมาทีหลัง
ครับ
อืม โอ้ยเว้าไปแต่ถูกแรงเฒ่ายาย ถูกนะแม่เนาะสาธุเด้อ
แม่น อยากถามค่ะ
เพิ่นก็สิได้ยินเพิ่นก็สิได้ยินคุณยายจมหลายแล้วว่าบ่มีเงินมีคำเนาะ
จมล่ะ นั่นล่ะ
อยากถามค่ะงวดนี้อันคุณยายมักตัวใดเป็นพิเศษบ่คะ
สมั หือ
อันงวดนี้คุณยายมักตัวใดเป็นพิเศษบ่คะ
มักตัวฝันนี่แหล้ว
ตัวฝัน
อืมทั้งสองนี่ล่ะ
ตัวสองตัวเลยบ่คะ
อืม
มันก็มีแต่เลขของคุณยายก็มีแต่แค่เลขตัวนี้สิมัก
คุณยาย
อืม
ตัวใดเป็นพิเศษเนาะ
อ้าวจักแล้วบัดหาเพิ่น
มักตัวนี้ มักตัวเดียว
มักสามตัวเน้น
อืม อืม
โอ้
ๆมักพิเศษ
มักทั้งสองยายมักทั้งสอง
มักทั้งสองชุด
มักทั้งล่างทั้งบน มักทั้งล่างทั้งบนเลย
อืมทั้งล่างทั้งบน สอบทั้งล่างทั้งบน
นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ คุณยายเพิ่นก็ยังเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ครับท่านผู้ชมตามที่ได้ยินมาเพิ่นยังเป็นห่วงคุณยายสองเจ็ดศูนย์อยู่
อืม เป็นห่วง บ่ทันได้ถาม บ่ทันได้ถามซ้ำบอกก่อน
อืม
บ่ได้ไปเอาเลขไสเดะเลาว่าเลานั่งสมาธิมันลอยมา
ครับ
มาหยุดหยุดต่อหน้าเลา
อืม
ชัดแรงเลาว่า สะดือขึ้นนอนก็บ่หลับบัดนี้โอ้ยายมาหาอีหลีตั่วนี่ว่า
หกสี่เจ็ดครับท่านผู้ชมหกสี่เจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดลางครับผมเนาะ
อืม
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางไปเป็น
อืม
ทางเลือกอีกทางหนึ่งเพราะว่าของคุณยายสองเจ็ดศูนย์หรือว่าคุณยายพระพุ่มเจ้าที่นี่ขันมาบอก ก็มักจะแม่นคือกันครับท่านผู้ชม
มักจะแม่นอยู่
แม่นคือกันเนาะ ว่าส่วนที่หลังๆมานั่นส่วนมาก ช่วงที่มันหลุดๆนั่นส่วนมากก็มีตาเป็นเพิ่นสามตาครับมาบอก
อืม
ช่วงนั้นที่มันหลุด แต่ว่าคุณยายสองเจ็ดศูนย์โอ้คุณยายพระพุ่มเจ้าที่นี่เพิ่นมาบอกเองครับงวดนี้
ยายบอกเอง ยายมาเอง
บ่ได้ขออย่างเนาะคุณยายเนาะ
บ่บ่ได้ขอมาบอก
อยู่มาได้เอ่ยปากให้มาแล้ว
อืม
บอกมาบอกย่างมาบอกโดยตรงเลย
ก็กะสิเห็นคุณยายจมดูแหน่บ่มีเงินบ่มีเงินให้คุณยายมาบอกหวยแน่ว่าว่า
ฮ้วย เออผู้เฒ่าสิเอาเงินมาแต่ไสน้อ เพราะว่าจ่มไผล่ะสิหาให้ว่าว่าให้ยาย
หลานครับท่านผู้ชมเหลนเหลนเหลนหน่อย
เออเหลน
เหลนหน่อยครับ
<chuckles>
อันอยู่แต่น้ำคุณยายเนาะ
อ๋อ
มาเหลนแต่น้ำคุณยายเราบ่ได้ไปโรงเรียน เอาครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะให้เบิ่งเดี๋ยวแอดมินไอเพิ่นจะเขียนให้เป็นตัวเลขออกมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน
ลองเบิ่ง อืม
ก็อย่างที่คุณยายสองเจ็ดศูนย์บอกแล้วครับว่าคุณยายพุ่มเจ้าที่มาบอกบ่ได้ถามเพิ่นได้ครับงวดนี้บ่ได้ถามเพิ่นมาบอกเองเลยว่า
อืมบอกเอง
หกสี่เจ็ดล่างห้าเจ็ด
อืม
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งอย่างพอเที่ยงบอกนะครับให้แค่เป็นแนวทางครับผมท่านใดชื่นชอบก็จัดคัดกับพานเนาะครับเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงใจเบิ่งตัวเลขนี่ครับ
หมุนๆเอาว่ามันสิถูกอยู่
โอ้แอดมินไอหมุนให้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมคุณยายว่าหมุนหมุนเอาคุณยายแอดมินไอหมุนให้เรียบร้อยครับ
หมุนๆๆเออจั่งซี้ล่ะ
เป็นความฝันด้วยครับท่านผู้ชมเป็นความฝันของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับผมว่าคุณยายประพุ่มเจ้าทีเอาหวยมาให้ครับบ่แม่นว่าขอเพิ่นได้งวดนี่เพิ่นเอามาให้เองเลย
เพิ่นเอาให้เอง
ก็คือหกสี่เจ็ดล่างห้าเจ็ด แต่ว่าขันหมุนหรือว่าตัดนี่ก็จะเป็นหกสี่สี่หก หกเจ็ดเจ็ดหก สี่เจ็ดเจ็ดสี่
อืม
มันก็มีตัวที่คล้ายคลึงกับ หวยที่ของปูอำเภอเดชก็มีอยู่ครับเนาะ ท่านได้ชอบก็จัดคัดกับพานครับผมก็ คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่เขามาชมเขามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขสุขคน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า
หกสี่เจ็ด เลขงามเลย
กันสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณคุณยายครับที่ให้ข้อมูลครับผมเนาะ
ค่ะ
กับฝันมีความฝันมีเท่านี้ตัวเนาะคุณยายเนาะ
<coughs> มีเท่านี้มีเท่านี้
อืมคุณยายบ่ได้ฝันหลายครับ
บ่
ตัวเลขกับบ่แม่นคุณยายขอครับเป็นคุณยายพระพุ่มเจ้าที่เพิ่นเอามาให้เองเพราะว่าได้ยินคุณยายพระพุ่มเอาบ่ได้ยินคุณยายสองเจ็ดศูนย์จมหลายว่าบ่มีเงินว่าคุณยายบ่ค่อยมาหาจังซี่นะเพราะว่าเพิ่นก็
มาเอง
คล้ายๆว่ามีความผูกพันกันครับผม มีความผูกพันกันเพิ่นอยู่นำกันตั้งแต่โดนผุนถึงว่าจะเป็นพระพุ่มเจ้าที่เป็นสิ่งที่แนมบ่เห็นก็จริงอยู่แต่ว่าแต่ก่อนๆมานั่น
โอ้ยแต่มาอยู่ใหม่ๆ
คุณยายพระพุ่มเจ้าที่จะมาหาอยู่เรื่อยๆอย่างซี่นะก็ท่านผู้ชม
โอ้
พอห่างหายกันแน่บัดนี้ก็เลยจมหา
นั่นนะแม่แม่สิแล้ว
เพิ่นก็เลยมาหาอีหลีครับเมื่อคืนนี้ครับ กับมันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับพระเจ้าขอตัวลาไปก่อนครับผมให้โชคดีมีตังค์ใช้กันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ